ถ้าคุณเห็นสีแดง รู้สึกเจ็บ หรือฝันถึงใครบางคนในคืนที่ไร้ดาว คุณแน่ใจได้อย่างไรว่า นั่นคือ คุณที่กำลังรู้สึกอยู่จริง ๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสมอง แต่มันคือเรื่องของจิตวิญญาณ
คุณรู้สึกถึงความเจ็บ ความสุข หรือสีแดงอย่างไร แล้วเหตุใดเราจึงรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นกับเรา เมื่อสมองคือกลไกที่ซับซ้อน มันบอกได้หรือไม่ ความเป็นเราอยู่ที่ตรงไหน David Chalmers เป็นนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ด้านความรู้ความเข้าใจ หรือ Cognitive Scientist ที่มีชื่อเสียงจากงานเกี่ยวกับปรัชญาของจิตใจ Chalmers เกิดที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย เติบโตในเมืองอดิเลด เขาสนใจคณิตศาสตร์และปรัชญาตั้งแต่เด็ก ได้รับปริญญาตรีด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาการคอมพิวเตอร์ จาก University of Adelaide จากนั้นศึกษาต่อด้านปรัชญาที่ University of Oxford และจบปริญญาเอกด้านปรัชญาและประสาทศาสตร์วิทยาที่ Indiana University Chalmers เสนอแนวคิด Property Dualism ซึ่งยอมรับว่าจิตสำนึกอาจมีคุณสมบัติที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกระบวนการทางกายภาพเพียงอย่างเดียว เขาสำรวจแนวคิด Panpsychism ที่พูดถึงจิตสำนึกอาจเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของทุกสิ่ง และปรัชญาเกี่ยวกับความเป็นจริงเสมือน
ผลงานที่มีชื่อเสียงของเขาคือหนังสือ The Conscious Mind ที่แนะนำแนวคิด Hard Problem of Consciousness หรือปัญหายากของจิตสำนึก ซึ่งแยกแยะปัญหาง่ายคือการทำงานของสมอง และปัญหายากคือประสบการณ์ส่วนตัวหรือ qualia ของจิตสำนึก
ปัญหานี้ไม่ใช่การถามว่า สมองทำงานอย่างไร แต่คือการถามว่าทำไมการทำงานของสมองจึงก่อให้เกิดประสบการณ์ส่วนตัว ลองพิจารณาง่ายๆ เมื่อคุณมองสีแดง เราสามารถอธิบายได้ว่า แสงกระทบจอประสาทตา สัญญาณส่งเข้าสู่สมองไปยัง Visual Cortex และเกิดการประมวลผล นี่คือสิ่งที่ Chalmers เรียกว่า easy problem แต่คำถามที่ลึกกว่านั้นคือ ทำไมคุณรู้สึกว่า สีแดงคือสีแดง อะไรทำให้เกิดความรู้สึกเฉพาะตัวนี้ขึ้นมา
ในสมองของเรามีเพียงเซลล์ประสาท มีเพียงสัญญาณไฟฟ้าและเคมี แต่เมื่อรวมกันเข้า มันกลับกลายเป็น ฉันรู้สึกเศร้า ฉันจำกลิ่นดอกไม้ได้ ฉันฝันถึงทะเล นี่คือโควเรีย ประสบการณ์ที่สัมผัสได้เฉพาะบุคคล ไม่สามารถถ่ายทอดให้ใครเข้าใจได้ตรงกัน และนี่เองคือหัวใจของ Hard Problem ถึงแม้เราจะเข้าใจกลไกสมองทุกขั้นตอน มันก็ยังไม่อธิบายได้ว่าทำไมจึงเกิดความรู้สึก AI อาจเข้าใจโครงสร้างของข้อมูลได้ทั้งหมด แต่ AI รู้สึกบางอย่างได้หรือไม่ และหาก AI ไม่สามารถรู้สึกได้ ทำไมเราถึงคิดว่าเรากำลังรู้สึกจริง ๆ หรือว่า มนุษย์ก็เป็นเพียงอัลกอริทึมที่หลอกตัวเองว่าเรามีสติ ว่าประสบการณ์ของเรานั้นแท้จริง บางที ความรู้สึกอาจเป็นเพียงเงาสะท้อนจากโค้ดในสมอง แต่เรากลับเผลอเชื่อว่ามันคือตัวตน จิตสำนึกคือสิ่งที่เราทุกคนมี แต่ไม่มีใครอธิบายมันได้แน่ชัด Hard Problem ไม่ได้สอนให้เราหยุดถาม แต่สอนให้เรากล้าถามคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ และบางที สิ่งที่ลึกที่สุดในจักรวาล อาจซ่อนอยู่ในความรู้สึกที่ไม่มีใครเข้าใจได้เลย นอกจากตัวเราเอง